สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปตอนนี้เป็นตอน อี พี สองหกหนึ่ง ครับ จะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของกล่อง IPM Up เอช ดี สาม นะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมดนะครับ ในตัวกล่องนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกล่อง อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีตัวกล่องครับ เป็นตัวนี้ครับ ด้านหน้าจะเขียน Up เอช ดี สาม ครับ มีรีโมทนะครับ หนึ่งตัวพร้อมถ่านด้วยนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ครับ แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เส้น มีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก่อนการใช้งานก็อ่านให้เข้าใจก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มต้นใช้งานครับผม เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องเลยนะครับ ด้านบนนะครับ ขนาดก็เป็นขนาดเดียวกับรุ่น เอช ดี finn สาม เหมือนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันหมดนะครับแต่จำนวนช่องจะต่างกันบ้างนิดหน่อยครับ อันนี้เป็นด้านหน้าครับผม เวลาใช้งานก็จะมีไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวรับรีโมทอยู่ด้านหน้าครับ มีช่องระบายอากาศครับผม หรือว่าสามารถที่จะไปยึดกับผนังได้นะครับตัวนี้ มาดูด้านหลังครับ ก็จะมีพอร์ตที่ต่อมาจากจานดาวเทียมนะครับ จุดนี้ครับ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ out ครับ ตัวนี้ แล้วก็แจ็ค เอ วี out ครับ เป็นแจ็ค เอ วี หนึ่งออกสาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูแจ็ค สิบสอง โวลต์ครับผม สำหรับเสียบไฟเลี้ยงนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ สำหรับใช้ต่อกับแฟลชไดรฟ์หรือว่าต่อกับเสา Wi-Fi ยู เอส บี นะครับ เพื่อจะดู YouTube เพราะว่ากล่องตัวนี้สามารถดู YouTube ได้ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องหาซื้อเสา Wi-Fi มาเชื่อมต่อนะครับ ถึงจะสามารถ Connect ดู YouTube ได้นะครับผม การต่อใช้งานครั้งแรกที่ซื้อมานะครับ ก็เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เข้าที่จุด เอช ดี เอ็ม ไอ out แล้วก็ต่อตรงนี้ไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ in ของทีวีนะครับ แล้วก็กดเลือกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับ กดให้ถูกต้องนะครับ นำสายจาน อันนี้ผมต่อกับจาน เค ยู Band นะครับ มาต่อเข้าที่จุด lnb in นี้นะครับ ก็หมุนให้แน่นนะครับผม หลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงแจ็ค ดี ซี in นี้นะครับผม จะมีไฟแดงติดนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอเลยนะครับ เปิดมาตอนแรก Pop up ยังเป็น เอช ดี finn สาม นะครับ แต่ว่าข้อมูลข้างในจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ช่องรายการก็จะต่างกันครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนของตัวกล่อง เดี๋ยวมาดูที่ด้านบนนะครับ จะมีปุ่ม Channel Down แล้วก็ Channel Up นะครับ สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ เวลาเปลี่ยนช่อง แล้วก็ปุ่ม Power ตรงนี้นะครับ ลืมแนะนำไปครับ ถ้าหากมีสัญญาณนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะมีสีเขียวกับสีแดงนะครับ ก็ดูที่ภาพก็ได้ครับ ก็จะมีภาพอยู่นะครับ ก็จะมีสีเขียวกับสีแดง ถ้าไม่มีสีเขียวแปลว่าจานเรามีปัญหาหรือว่าจานไม่ได้ติดตั้งนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นสีเขียวครับ จะขึ้นแต่สีแดงครับผม เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คช่องรายการนะครับ จะต่างกันบ้างนะครับ กับกล่องรุ่น เอช ดี finn สาม นะครับ เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันตอนนี้ยังเป็น ศูนย์ห้าเจ็ดหก อยู่นะครับ ยังไม่ได้มีเวอร์ชันใหม่นะครับ ดูด้านบนขวาครับ แล้วก็ช่องรายการที่ต่างจากรุ่น เอช ดี finn สาม ก็คือช่องตรงนี้นะครับ ช่องบางกอก Channel นะครับ แล้วก็ Beauty Channel ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสวัสดีลายไทยนะครับ แล้วก็โชว์กลางโชว์ใต้นะครับ ที่กล่องรุ่น เอช ดี finn สาม ไม่มีนะครับ ก็จะต่างกันตรงประมาณนี้ครับ ส่วนช่องรายการอื่นๆก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีช่องหนังช่องการ์ตูนนะครับ ลองกดเข้าไปดูได้ครับ อันนี้จะเป็นช่องหนังนะครับ แล้วก็ช่องตูนตูนครับผม ตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถรับชมได้ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องรุ่นนี้ครับ กล่องรุ่นนี้สามารถต่อเชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็สามารถดู YouTube ได้นะครับ การเชื่อมต่อก็ต้องหาซื้อเสา Wi-Fi ยู เอส บี มาเสียบเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อทำไว้ให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวดูคลิปด้านบนขวามือนะครับผม ก็จะสามารถรับชมได้ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องรุ่นนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้นะครับ แล้วก็กดตรงรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ